วันนี้วันวันนี้มัน ลูกยี่สิบบาท
ของเราก็มีขาย
อืม
โอ้ยพอซื้อต้นไม้ มันจะไปช้ำไหม ยังไม่มีใครมา
ไม่มีใครเข้ามา
เดี๋ยวจะพามาชมตลาดห้วยผึ้ง อุ้ยคลองใหญ่นั่น
คุณเล็กบอกด้วยว่าคุณเล็กขึ้นไม่ได้
เออ
ฟักทองดูฟักทองไหม
โอ้
เราไปดูฟักทอง
ต้นกล้วย ไปใส่กันหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีคน
เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง น้องฟันจะบอกว่า พี่สาวจะขึ้นทำไม บอกน้องเล็กให้ขึ้น โอ้สามสิบบาท สี่สิบบาท
ก็นั่นแหละ บอกน้อง
ลูกละจ้า
เล็กบอกเอง
อันนี้ลูกละสามสิบบาทสี่สิบบาท
อืม
โอ้
หมดแล้วอันที่เปิดเขาจะได้ขายของได้
มันไหม ทำไมไม่เห็นคนนะหรือมันค้าง หรือยังไม่มีใครมา
เข้ามา
เอาไป
มัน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 ไหม
มันมา อันนี้คือเขาเรียกอะไรข้าวตอกเหรอ
ฟักทอง
ข้าวตอก ฟักทองข้าวตอกเหรอ ลายลาย ลองเอาไปนึ่งกินที่สักสองลูก เนาะ
อืม
พี่เปียวเลือกให้หน่อยเลือกเป็นไหม
ไหมคะ เลือกให้สองลูกได้ไหม อันนี้มันมันไหม มันบ่ อืม มัน เอามันมันเด้อ
เอามันมัน เอาคนไปไหนหมดพี่เมียว
คนไม่มาก็ไม่ขึ้นไง ปิดไปเหอะทั้งนั้น
ปิดไปปิดลง
สองลูกเนาะค่ะ